สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สุดปังน้องโอลีฟโชว์ร้องเพลง 17 นาที วันเดียวดู 4 ล้าน โซเชียลแห่แชร์น้องโอลีฟโชว์ร้องเพลง 17 นาทีของมิลลิทำยอดวันเดียวคนดู 4 ล้านกว่า ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์สนั่น กลายเป็นเรื่องฮือฮาบนโลกโซเชียลเมื่อน้องโอลีฟแม่ค้าขนมโตเกียวเนยกรอบวัย 23 ปี ที่จังหวัดเชียงใหม่ โด่งดังชั่วข้ามคืนกับชุดเสื้อแหวกอก จนกลายเป็นกระแสฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง จนได้เซ็นสัญญาได้เป็นศิลปินในค่ายไหทองคำจนมีกระแสออกมาเรื่อยๆ ได้โพสต์คลิปร้องเพลง 17 นาทีของนักร้องสาวมิลลิใน TikTok โดยวันนี้ 27 เมษายน 2565 น้องโอลีฟได้โพสต์คลิปร้องเพลง 17 นาทีของนักร้องสาวมิลลิ ลงใน TikTok พร้อมแคปชั่นว่า ขออนุญาตร้องเพลงนะคะ #17 นาทีมิลลิ #มิลลิ #17 นาทีที่ฉันรอคอย #โตเกียวเนยกรอบ #โอลีฟโตเกียวเนยกรอบ กินให้หน่อยอร่อยนะ #คู่รักต่างวัย หลังจากคลิปน้องโอลีฟโพสต์คลิปร้องเพลงวันเดียว มียอดคนดูมากถึง 4.1 ล้าน ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเสียงฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือควรร้องให้ชัดกว่านี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ